ผู้สื่อข่าวจังหวัดขอนแก่นรายงานว่านายสอนพงศักดิ์สุวรรณปุงหรือบิ๊กหมอกที่ปรึกษาประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ลงพื้นที่พูดคุยติดตามปัญหาภาพรวมสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเขตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้มี10ตำรวจโทวิญญาพิทักษ์ชาติผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่นนางสมจินตนาสินทองทิพย์ประธานกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่นนางสาวอภิญญาเชื้องามหัวหน้าส่วนอำนวยการและการจัดการนายภูริบูลย์ไกวรรณโรจน์รักษาการหัวหน้าส่วนคดีนางจินตนาวรวรัยเจ้าพนักธุรการชำนาญงานและร้อยตำรวจเอกสุวรรณชัยซาเซนรองสวสอบสวนสภ.หนองนาคำร่วมให้การต้อนรับและร่วมประชุมพูดคุยถึงปัญหาต่างๆโดยในที่ประชุมได้มีการพูดคุยถึงปัญหาถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อบริเวณทางแยกบ้านพักสำนักงานศาลยุติธรรมจนถึงปากทางเข้าสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนระยะทางประมาณ200เมตรทางคณะจึงได้ประสานไปยังนายไพรัตน์ทวีวานนายกเทศมนตรีเมืองศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นและนายศิโรจน์แดงภูมีผู้อำนวยการแขวงทางหลวงขอนแก่นที่1เพื่อขอความอนุเคราะห์และขอการสนับสนุนวัสดุก่อสร้างบางส่วนเพื่อใช้ซ่อมแซมถนนให้ใช้ได้ชั่วคราวก่อนเพื่อลดปัญหาเบื้องต้นแก่ผู้ใช้ถนนเพื่อเดินทางมาติดต่อราชการของประชาชนพนักงานที่สถานพินิจ จากนั้นนายสรพงษ์ศักดิ์สุวรรณปุงพร้อมคณะได้ลงไปตรวจถนนที่ชำรุดแล้วเดินทางต่อไปยังเทศบาลตำบลศิลาเพื่อปรึกษาหารือกับนายกเทศมนตรีในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนต่อไป